น้องนี่จ้า พ้อแล้วนี่ ได้อยู่ อ่อนอยู่นี่ ขาวนี่ เห็นบ่หมวกเพิ่นนี่ นี่ นี่ นี่มา เบิ่งดู ว้าย สวยงามมากขนาดขาวจูนพูนบ่ปาดออกหลายจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย อ่อนอ่อนอ่อนหัวก็ขึ้น นี่ อุ้ย ผึ้งหวานจ้ะหนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง
ไป อีกดอกหนึ่ง
มุดเอาอีกด้วย
มุดเอา
ดอกนี้ได้บ่พี่น้อง อุ้ย เพิ่นเริ่มอันนั้นแล้ว แต่ว่าเฮาก็ปาดเบิ่ง เบิ่ง อ้าย ได้ค่ะ
ได้
พี่น้อง อ่อนดินี่ นี่เห็นขาบ่นี่ ขาวจูนพูนนี่ ได้
คุณไปเอาดอกคุณบัน หมดเว้ย
สามดอกซ้อน
สามดอก
โอ้ย ดอกนี้เขาเอาไปแล้วนี่ เขาปล่อยซะนี่
เอา
พอ
บ่เอาอ่ะ
บ่ มาได้สองดอกงามๆ โอเค อ่อๆ ไปมา โอ้ พี่น้อง พี่น้อง คานเข้ามาครับสาว โอ้ย สามดอก โอ้ย บางซ่องคือสิได้ดอกเดียว อันนี้บ่ได้ดอก ได้แต่นี่ โอ้ย พุ้นอะ เต็มกำคัก ดอกงามคักพี่น้อง เบิ่งดู ได้จ้า
ได้บ่จ้า
ได้อยู่พี่น้อง
หัวเฮ็ดหยังล่ะ
ได้หยังล่ะ
ได้อีหยัง
ได้เน่า
เอ้ย ดอกนี่ก็สิได้บ่นี่พี่น้อง
บ่ได้จักดอก
บ่ได้จักดอก โอ้ย นี่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อู้ พี่น้องเอ้ย เบิดป่าวันสิมีดอกเดียวนี่ล่ะ เนี่ย ดอกนุ่มน่ะ โอ้ย บ่นุ่มซ้ำ <laughs> นิ่ม โอ้ พี่น้อง นึกว่าดอกนุ่ม มันเละ มันเละ ปาด พ้อนางงามนะบ้านพี่น้องเอ้ย นางงามแห่งป่านี้ นางงามหญิง
โอ้ย ดอกนี่งามแฮงพี่น้อง เห็นบ่เบิ่ง คุณน่ะ ขาเพิ่นพุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ ขาเพิ่นแหม โอ้
ผู้กบ
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เบิ่งขาเพิ่นดู ได้บ่ ได้บ่ โอ้ <laughs> คือเป็นแนวนั้น งามบ่ หนวดได้อยู่ จังสิแม่นแม่จุ๋มเพิ่นได้นี่ ค่ะ
ป๊าด พี่น้อง สองดอก โอ้ย สิบ่ได้ตะขาบ่เนาะ ดอกนี้ก็ได้ นิ่มนิ่ม <laughs> เอาวะแม่ <laughs> อุ้ย ดอกนี่พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย เอาไปย่างแซ่บแซ่บเด้อนี่เด้อ ย่างใส่เนยเนี่ยแม่ แซ่บแซ่บ อบแม่นบ่จ้ะ นี่ พ้อเห็ดเฒ่า มาพี่น้อง ว้าว อันนี้ได้เด้อจ้านี่ นี่ ว้าย ได้ว่าซั่น หนอนพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้เนี่ย อันนี้ได้บ่นี่ เอาแต่ขาเนาะพี่น้องเนาะ อู้ ได้แต่ขาแล้วจ้าไปแกง อันนี้บ่เอาดอกพี่น้อง หนอน
พี่เอ๋ย มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย <laughs> เฒ่าว่าซั่น เฮ้ย หนีดอก พี่มาพี่ มาถ่ายดอกนี่ให้แน่นางสิลำ
เอา
พี่มาป่านางไว้ กลางไฮ่กะหมู่กา เฒ่าป่านางล่ะพี่น้อง
พุ่นอีกดอกหนึ่งพุ่น อ่ะ ดอกฮาวหยัง ฮาวกะตาตัวน่ะ ไปลำใจด้วยฮาวกะตา บ่มีดอกหนุ่มจักดอก <laughs> ป๊าด ดอกนี่ขาได้อยู่ด้วยหญิง ขา ขา
โอ้ย
เอาขา เอาขา
โอ้ย คือเฒ่าหนีป่านางไปจังซี่ ป๊าด แฮงอวบแฮงใหญ่พุ้นน่ะ ป๋าถิ่มนางไว้ซ้ำ
เอาขา ขาได้
ขายังอ่อนตะแหละอยู่
บ่ ขาก็บ่ได้ <laughs> ป๊าด พี่น้อง ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย พี่น้องเอ้ย ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน ดอกนี้ได้บ่น้อ หวานเพอเวอร์ ว้าย พี่น้องเอ้ย ว้าย ได้อยู่เด้อจ้ะ เอาขามันนะพี่น้องเนาะ